สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Clash of Clans ผมอยากยังกวนไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อนน้ำยาอะไรที่ต้อง ใช้เวลา30 นาที อันนี้ อันนี้ อันนี้นะครับ อันนี้20นะครับ โอเค ก็นะ หรือน้ำยาเร่งความเร็วนะ ส่วนบ้านผมก็เลเวล6เดี๋ยวเก็บตังค์แป๊บ ก็เต็มแล้วนะ เหลือแต่ อันนี้ก็ได้ยักษ์มา3ตัว แคนเดียวคอน้องฟ้าอีก เดี๋ยวดูเขาปนกันนะ มันก็เก่งดีนะครับที่ ถ้าปนแบบนี้แต่ผมไม่รู้นะว่า โหดขนาดไหนนะครับ เปลี่ยง เปลี่ยงครับเปลี่ยง ไม่รู้จะส่งมาทำไมนะ แค่นี้คงพอนะ ไม่ต้องรอน้ำยา อุ๊ย บ้านจะเกิน เหนื่อยไม่ไหว โอ้ย ไม่เอา บ้านนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งธนูนะ ก็ธนูก็ยิงแรงนะ ก็แต่มันอยู่ในหมู่ไม่ค่อยได้นะ ก็ แป๊บนึงนะ ก็ไม่ค่อยมีสมาธิ ก็จะส่งทหารลงไปก่อน นะครับ แล้วก็ตามด้วยยักษ์ ตรงนี้ก็เป็นยักษ์เหมือนเดิมก็ไป เฮ้ย เดี๋ยว ยักษ์ยังไม่ตายใช่ไหม วางเผื่อนะ โอ้ ก็คงอาจจะได้3ดาวด้วยนะ โอ้ย ระเบิดหนักมาก เอ้ยยังเหลือระเบิดอยู่นี่ว่ะ ไป ยักษ์โอ้บัตรเหล็กกำปั้นทองโอ้โยโอ้โย เฮ้ยทุกคนยิงมันอ้าวเฮ้ยจะห่วงน้องสาวพี่มาช่วยแล้ว โย่ นี่เป็นไงยังรอ โอ้โหทุกคน รู้สึกดีนะ ใช้เซตนี้แล้วฮะ ไม่อ่านจริงๆ นี่ก็จะสะสมไปเรื่อยๆ40 40อันนี้ก็50นะ ที่จริงคือต้องมากกว่าด้วยนะครับ แต่ผมเอางี้แหละ เอาตัวหลักนะครับ อ๋อนั่นอยู่แล้วอันนี้ ยักษ์ก็ ไม่6ธนู5เสร็จ จะขอตัวขี่หมูหรือว่ายักษ์ก็ได้นะฮะแต่ผมขอเลือกเป็น ยักษ์ดีกว่า โอเคขอยักษ์นะฮะไม่รู้เขาจะให้ตามขอหรือเปล่า หมดแค่นี้นะฮะมาให้ดูการตีบ้านนะฮะ ว่าไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ก็ ขอบคุณครับ